ขณะนี้หลายชาติในยุโรปนะคะได้เริ่มหามาตรการในการรับมือในช่วงฤดูหนาวที่กำลังจะมาถึงหากว่ามีพลังงานและก๊าซไม่เพียงพอต่อความต้องการของประชาชนค่ะส่วนทางฝรั่งเศสนะคะตอนนี้มีรายงานว่าก๊าซพรอมได้เริ่มแล้วในการลดการจัดส่งก๊าซเข้าไปในฝรั่งเศสตั้งแต่วันนี้เนื่องจากว่าฝรั่งเศสและก๊าซพรอมนั้นมีปัญหาในเรื่องสัญญาการจัดส่งก๊าซค่ะและก๊าซพรอมซึ่งเป็นบริษัทพลังงานรายใหญ่ของรัสเซียได้ประกาศลดการส่งก๊าซให้กับฝรั่งเศสทันทีเนื่องจากมีความขัดแย้งกับฝรั่งเศสเกี่ยวกับสัญญาในการจัดส่งก๊าซ นอกจากนี้ก๊าซพรอมนะคะจะมีการปิดท่อส่งนอร์ดสตรีม 1 ซึ่งจัดส่งก๊าซไปยังเยอรมนีตั้งแต่ 31 สิงหาคมถึง 2 กันยายนนี้โดยอ้างว่าเพื่อทำการซ่อมบำรุงมีการคาดการณ์ได้ว่าจะปิดท่อส่งก๊าซดังกล่าวและจะส่งผลทำให้ยุโรปนั้นต้องเผชิญกับวิกฤตด้านพลังงานซึ่งก็จะทำให้ราคาของก๊าซเพิ่มสูงขึ้นและเงินเฟ้อจะดีดตัวมากขึ้นขณะที่เศรษฐกิจนั้นต้องเผชิญกับภาวะถดถอย รัสเซียได้ตัดหรือว่าลดการส่งก๊าซธรรมชาติไปยังหลายสิบประเทศในสหภาพยุโรปตั้งแต่ฤดูใบไม้ผลิผู้นำของทางสหภาพยุโรปได้เรียกร้องให้ประชาชนใช้ก๊าซให้น้อยลงในช่วงของฤดูร้อนเพื่อสร้างพื้นที่จัดเก็บในช่วงฤดูหนาวพร้อมทั้งมีการเสนอให้ประเทศสมาชิกลดการใช้โดยสมัครใจลง15%นอกจากนี้ยังตัดลดภาคบังคับทั่วทั้ง 27 ประเทศหากว่ามีความเสี่ยงที่จะเกิดปัญหาการขาดแคลนก๊าซอย่างรุนแรงหรือมีความต้องการด้านพลังงานที่สูงขึ้นมาก โอลาฟ โชลส์ซึ่งเป็นนายกรัฐมนตรีของเยอรมนีเปิดเผยว่าเยอรมนีพร้อมแล้วที่จะจัดการกับปัญหาขาดแคลนพลังงานที่อาจจะเกิดขึ้นเนื่องจากการกดดันของอุปทานก๊าซของยุโรปจากรัสเซียแม้จะมีความกลัวเพิ่มขึ้นเกี่ยวกับราคาที่ปรับตัวสูงขึ้นซึ่งมีแนวโน้มว่าจะกระทบกับผู้บริโภคทั่วทั้งทวีปในฤดูหนาวนี้ ทำให้เยอรมนีตัดสินใจเปิดใช้โรงไฟฟ้าน้ำมันและถ่านหินเป็นเชื้อเพลิงอีกครั้งพร้อมทั้งกำหนดให้เติมสถานที่จัดเก็บก๊าซธรรมชาติ รวมไปถึงค่าเช่าคลังก๊าซธรรมชาติเหลวแบบลอยตัวและนอกจากนี้ยังรวมไปถึงการตัดสินใจยืดอายุการทำงานของโรงไฟฟ้านิวเคลียร์ 3 แห่งที่เหลืออยู่ของเยอรมนีที่คาดว่าจะเกิดขึ้นเร็วๆนี้เช่นกันทั้งหมดนี้คาดว่าจะช่วยให้สถานการณ์ดีขึ้นในแง่ของความมั่นคงกับภัยคุกคามที่เราต้องเผชิญจากรัสเซียซึ่งกำลังใช้ก๊าซเป็นส่วนหนึ่งของกลยุทธ์ในการทำสงครามกับยูเครน ส่วนฝรั่งเศสค่ะก็เหมือนกับประเทศอื่นๆในโลก ที่พยายามที่จะเพิ่มปริมาณการสำรองก๊าซสำหรับฤดูหนาว และเติมคลังน้ำมันภายใต้ สถานการณ์วิกฤตที่เกิดขึ้นขณะนี้ หวังจะหลีกเลี่ยงวิกฤตเศรษฐกิจและการเมือง และขณะเดียวกันยังมีการเปิดตัวแผนพลังงานรอบคอบ โดยตั้งเป้าลดการใช้พลังงานลงให้ได้10%ภายในปี 2567 ส่วนฟินแลนด์ สวีเดน เอสโตเนีย ลัตเวีย ลิทัวเนีย โปแลนด์ และเดนมาร์ก ตั้งเป้าจะเพิ่มกำลังการผลิต นอกชายฝั่ง 7 เท่าในทะเลบอลติก และขณะเดียวกันมีรายงานนะคะว่ากังหันลมนอกชายฝั่งใหม่ที่เขาไปติดตั้งมากถึง 1,700 ตัว จะผลิตพลังงานเทียบเท่ากับโรงไฟฟ้านิวเคลียร์เกือบ 20 โรง ซึ่งให้ไฟฟ้าเพียงพอสำหรับ 22-30 ล้านครัวเรือน ส่วนสเปนค่ะมีกำลังการผลิตใหม่30%ของยุโรป แต่ไม่สามารถใช้งานได้อย่างเต็มที่ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมรายการ TNN ข่าวดึกนะคะ อย่าลืมกด subscribe กดกระดิ่ง กดไลค์ กดแชร์ในทุกช่องทางออนไลน์ของ TNN ช่อง 16 ด้วยนะคะ เพื่อที่คุณผู้ชมจะได้ไม่พลาดรับชมรายการสด และคลิปวิดีโออื่นๆที่น่าสนใจอีกมากมายเลยค่ะ